โอ้โห องคุลิมานกระถางนี้สวยมาก เท่าไหร่นะคะเนี่ย
อยู่ที่สี่พันครับผม
สี่พัน บาทนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ ใครตามหานะคะเนี่ยนะคะ องคุลิมานราคา สี่พัน บาท
แผนไม้โบราณ
อ่า คุณแผนไม้โบราณอีกกระถางหนึ่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยังไม่มีเจ้าของ
ใช่ครับไม้มีหัวทุกต้น
อ่า ไม้มีหัวจ้า ด้านนี้ก็จะเป็นเงาะถอดรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์กระถางเล็ก
ใช่ครับไซส์เล็ก
กระถางนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อยู่ที่สามร้อยครับ
โอ้ ราคาจับต้องได้เลยนะคะ สามร้อย ส่วนกระถางฟอร์มใหญ่อยู่ที่
อยู่ที่สองพันครับผมตัวนี้
สองพัน นะคะ อ่า พอกัดสีเราก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ
อ่า
จะเป็นคล้ายๆสีใบตองอ่อนอยู่
ก็จะเป็นโบสีโบราณเนาะพี่ต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราจะมาชมบอนสีที่ร้านพี่ต้นนะคะ พี่ต้นมีอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวพาชมหน่อยนะคะ
ได้ครับผมมีตัวนี้นางพิ้ว
ฟอร์มกอ
ครับผม
โอ้โห สวยมากค่ะ ฟอร์มนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ต้น
ตัวนี้อยู่ที่สี่พันห้ามีคนจองเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าว มีคนจองซะแล้ว
ใช่ครับผม
ใครอยากได้ก็เสียใจด้วยนะคะ โดนจองไปแล้วค่ะ
อันนี้สาเดชาครับ
สหสเดชะอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
กระถางนี้สามร้อยห้าสิบครับผม
มีคนจองยัง
ยังครับผม
<laughs> สามร้อยห้าสิบ นะคะอ่า
ใช่ครับ
ยังไม่มีคนจอง
ไม้สองใบหนึ่งหลอด
อ่า บัวแดงกระถางนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ กระถางนี้อยู่ที่ห้าร้อยเองครับ
ห้าร้อย
ใช่ครับผม
อ่า บัวแดงจ้า บัวแดง ด้านนี้ก็จะเป็นไก่สุดสงวนนะคะ กระถางนี้เท่าไหร่คะพี่ต้น
อยู่ที่สามพันห้าครับ
สามพันห้าร้อย เป็นฟอร์มกอนะคะ ไก่สุดสงวนนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเงาะถอดรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์กระถางเล็ก
ใช่ครับไซส์เล็ก
กระถางนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อยู่ที่สามร้อยครับ
โอ้ ราคาจับต้องได้เลยนะคะ สามร้อย ส่วนกระถางฟอร์มใหญ่อยู่ที่
อยู่ที่สองพันครับผมตัวนี้
สองพัน นะคะ อ่า พอกัดสีเราก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ
อ่า
จะเป็นคล้ายๆสีใบตองอ่อนอยู่
ก็จะเป็นโบสีโบราณเนาะ
อยู่ที่ราคาพันห้าติดจองได้เหมือนกัน
นางไหมนะคะ กระถางนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ติดจองเรียบร้อยค่ะ อ่า ด้านหลังก็มีนะคะ
ไซส์เล็กอยู่ที่แปดร้อยครับ
นางไหมนะคะ ไซส์เล็กอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ มีอยู่สองกระถาง
สีคุณแผน
ด้านนี้เป็นขุนแผนนะคะ
ใช่ครับ
กระถางเท่าไหร่คะพี่ต้น
กระถางนี้ ติดจองแล้วเหมือนกันพันห้าแล้วก็มีไซส์เล็กราคาอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทแล้วก็ห้าร้อยบาท
อ๋อ
ตามขนาด
อันนี้คือติดจองเรียบร้อย
ใช่ครับ
ก็จะมีอีกกระถางหนึ่งนะคะ
ตัวนี้อยู่ที่พันหนึ่งครับ
หนึ่งพันบาทนะคะ ขุนแผนกระถางนี้
ขุนแผนไม้โบราณ
อ่า ขุนแผนไม้โบราณอีกกระถางหนึ่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ยังไม่มีเจ้าของ
ใช่ครับไม้มีหัวทุกต้น
อ่า ไม้มีหัวจ้า เดี๋ยวเรามาชมกระถางนี้กันค่ะ กระถางนี้เป็นพญามน พญามนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
กระถางนี้อยู่ที่สามพันห้าครับ
สามพันห้าร้อยบาทนะคะพญามน
ครับผม ไม้เลี้ยงกำลังแทงหลอด
อ่า เนี่ยนะคะ โอ้โห ด้านนี้เป็นฮกหลงนะคะ กระถางละห้าร้อยนะคะ โอ้ย ฟอร์มกอซะด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ขายถูกมาก ห้าร้อยเองนะคะเนี่ย อันนี้เป็นไก่ตัวงามนะคะ
ใช่ครับ
ไก่ตัวงามไซส์นี้ก็อยู่ที่สองร้อย
ใช่ครับสองร้อยบาท
อ่า
ไม่
สามกระถางนี้คือสองร้อยนะคะ แล้วก็ไซส์นี้เป็น สองร้อยห้าสิบค่ะ
ใช่ครับราคาอยู่ที่สองร้อยถึงสามร้อยครับไซส์พวกนี้ไม่แพงมาก
อ่า ไก่ตัวงามนะคะ ราคาตั้งแต่สองร้อยเริ่มต้นที่สองร้อยขึ้นไปนะคะ มีหลายกระถางเลย โอ้โห องคุลิมานกระถางนี้สวยมาก เท่าไหร่นะคะเนี่ย
อยู่ที่สี่พันครับผม
สี่พันบาทนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ ใครตามหานะคะเนี่ยนะคะ องคุลิมานราคา สี่พัน บาท อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นหงสุวรรณ หงสุวรรณนี่เท่าไหร่คะเนี่ย
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่พันห้าครับผมมีตั้งแต่พันห้าอยู่ที่สองพัน
อืม
สองพันสองสองพันห้าราคาประมาณนี้
ค่ะ เริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะด้านหลังก็มีนะคะ
ครับผม
เนี่ยนะคะ หงสุวรรณนะคะ
ตัวนี้ อยู่ที่ราคาพันสองร้อยบาทเป็นหนุมานเข้าเฝ้า
หนุมานเข้าเฝ้านะคะ
ใช่ครับมีอยู่สองกระถางสามกระถาง
อ่า ราคา อันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้อยู่ที่พันห้าครับอันนี้พันสองต่างกันไม่มากเท่าไหร่ครับราคา
หนุมานนะคะ ก็จะมีหลายราคา
ใช่ครับ
อ่า เนี่ยนะคะ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ
ใช่
หนุมานองค์พับพาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ต้น
กระถางนี้อยู่ที่ราคาประมาณพันแปดมั้งครับ กระถางนี้ใช่ไหมใช่
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับ
ค่ะ
ตัวนี้ไม้เลี้ยงตั้งแต่แรก
อืม
ไม้เลี้ยงไว้เอง
อันนี้ก็จะเป็นองค์พับพานะคะ มีหลายกระถาง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
ราคาเริ่มต้นต้นเล็กอยู่ที่ห้าร้อยครับห้าร้อยแล้วก็ไล่ตามขนาดไปเรื่อยๆ
หนุมานองค์พับพาก็ ไซส์เล็กนะคะ เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะคะ มีอยู่หลายกระถางกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นรวยล้นฟ้าค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสองพันตัวนี้ก็ติดจองแล้วเหมือนกันครับ
อ๋อ ติดจองแล้วนะคะเสียใจด้วย
ใช่ครับผม
แต่เรามีไซส์ข้างหลังอีกนะคะ
ใช่ครับจะเป็นไซส์เล็ก ไซส์นี้ก็อยู่ที่ราคาแปดร้อยบาท
อ่า แปดร้อยบาทนะคะ
ใช่ครับ แปดร้อยกับประมาณหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันประมาณหนึ่งพัน
ไซส์ประมาณนี้ ใช่ครับผม
องค์พระพาก็จะเป็น ต้นแม่นะคะกระถางนี้ เท่าไหร่คะพี่ต้น
กระถางสีฟ้าไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายอ๋อ
ขายอยู่กระถางนี้ใช่ครับ
กระถางนี้ไม่ได้ขายนะคะ
ใช่ครับ
อ่ากระถางนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อยถึงห้าพันครับ
อ่า
ถ้าเกิดเป็นไซส์ประมาณ สามสี่ ใบ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่
สี่พันห้าถึงห้าพัน
ใช่ครับผม
กระถางนี้เป็นร่อนทอง ร่อนทองอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
กระถางนี้ทั้งกระถางที่ สองพัน บาทครับ
โอ้โห ฟอร์มกอหัวแน่นๆนะคะ สองพันบาท ร่อนทองนะคะ
แล้วก็ มีตัวนี้ไก่ทองประเสริฐ อันนี้ก็ไม้หายากอยู่
อันนี้เป็นไก่ทองประเสริฐราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อยู่ที่ สี่พัน ครับผม
ไก่ทองประเสริฐอยู่ที่สี่พันนะคะ
ยังหาชื่อไม่ได้เลยครับ
อ่า ใครรู้ชื่อบอกหน่อยนะ
ใช่
ชื่ออะไรเนาะ
ต้องรอกัดสี ยังเช็คชื่อไม่ได้
ค่ะ แต่ใบเขาแบบสวยมาก
ใช่ครับ สีเข้มๆ
ค่ะ ออกจะเหมือนคล้ายๆองคุลิมานเลยลักษณะสี
เป็นไซส์ใหญ่
นคราชอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใบละพันครับ
ใบละหนึ่งพันบาทนะคะ
ใช่ครับไม้มีหัวทุกต้นหมดเลย
เป็นไม้มีหัวนคราชนะคะ บับเบิ้ลเลสนะคะอยู่ที่สี่ร้อย
กรุงไกเซอร์ครับ
กรุงไกเซอร์อยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทครับกระถางเล็ก
หนึ่งร้อยใหญ่ละคะ
กระถางนี้ก็ร้อยห้าสิบบาท
อ่าร้อยห้าสิบนี่อันนี้หนึ่งร้อย กระถางนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
กระถางนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบ ไก่ราชาวดีอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
กระถางนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยนะคะ อันนี้เป็นปีก กินนารีนะคะไซส์ baby baby นะคะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ พี่ต้นคะฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะคะ
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับ
อ่า
แล้วก็หน้าร้านอยู่ทางเข้าวัดโคกอู่ทองครับผม เป็นหน้าร้านหน้าบ้านตัวเองราคาย่อมเยาครับผม
ก็คือมาขายที่บ้านยางเฉพาะวันหยุด
วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับผม
อ่า มีบริการส่งออนไลน์ด้วย
ด้วยครับผม
อ่า ติดต่อหาพี่ต้นทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยหรือว่ามี
ได้
Facebook หรือเปล่าคะ
Facebook ก็ชื่อต้นสีสลวยชื่อนี้เลยครับ ชื่อหลังเบอร์โทรเลย
อ่า Facebook นะคะต้นสีสลวยเดี๋ยวจะขึ้นรูป Facebook พี่ต้นให้
ได้ครับผม
พี่ต้นขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ